โอ้โหวันนี้พี่นิกมีการทดลองอะไรมาฝากน้องๆคะเนี่ย
อ้าวน่าสนใจไหมดูแค่นี้เนี่ยเรียกว่าเป็นเกมสนุกๆที่มาท้าน้องเพื่อนแข่งกับพี่ดีกว่านะอย่าเรียกว่าการทดลองเลย
น่าทาน อืม โอ้นี่มาท้ากันเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
งั้นขอกติกามาเลยค่ะ
อุปกรณ์เนี่ยง่ายนิดเดียวก็คือเรามีขวดพลาสติกอย่างนี้นะครับ
ขวดพลาสติกค่ะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ
นี่คือหลอดธรรมดา
หลอดธรรมดานั่นเองนะครับ
อ๋อ
วิธีการนะครับก็คือต้องเอา ขวดพลาสติกนี่เอาฝามันเนี่ยนะครับมาเจาะรูคล้ายๆอย่างนี้นะครับ
ค่ะอ๋อเจาะ แบบนี้
แล้วก็มาเสียบหลอดลงไปนะครับมี
อ๋อมีสอง
หลอดสั้นกับหลอดยาวแค่นี้นะครับแล้วก็เราทำแค่2ขวดอย่างนี้นะครับโดยที่ขวดหนึ่งนะครับเราก็ทำเหมือนกันเพียงแต่ว่าหลอดนะครับจะสั้นกว่าอีกอันหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ
ค่ะ อืมอันนี้คืออีกหนึ่งขวดค่ะ ค่ะแต่หลอดสั้นน้อยๆสุดนี้คือเท่ากันทั้งสองอันใช่ไหมคะอ๋อ
เท่ากันใช่แล้วนะครับแค่นี้เองนะครับแล้วพี่ก็ใส่น้ำลงไปเกือบเต็มขวดให้น้องเพื่อนเลือกก่อนเลยครับว่าจะเอาสีอะไรสีอะไร
สีเขียว
สีเขียวนะกติกาง่ายนิดเดียวนะครับใครสามารถที่จะเทน้ำออกจากขวดได้หมดก่อนคนนั้นก็จะชนะ
ดีมากเลยค่ะเพื่อนเลือกหลอดสั้นเพื่อนว่าหลอดสั้นเร็วกว่า
โอ้โหแสดงว่าเลือกได้ถูกนะเราเลือกเนี่ยนะครับสีเข้ากับชุดอีกต่างหากนะ
ชุดพี่นิก <laughs> เอามา
นั่นน่ะสิโอเค ได้เลยลองดูแล้วกันนะครับแต่พี่ว่านะของพี่เนี่ยหมดก่อนแน่
หลอดยาวเนี่ยนะคะ
ใช่ พร้อม
พร้อม
1 2 3ห้ามบีบขวดนะห้ามบีบนะ
สอง <laughs> ทำไมของพี่นิกมันดูเร็วๆนะคะ
อ้าวไม่รู้เหมือนกันหรือเปล่าดูสิ อ้าวดูสิดูสิ
เดี๋ยวเราลองให้เท่าๆกัน
ดูสิ
อุ้ยเร็วกว่าจริงๆด้วยอ่ะ
เห็นไหมนี่ขนาดให้น้องเพื่อนเลือกก่อนนะครับ
เราต้อง อย่างนี้เลย
ดูนะสังเกตน้ำที่ออกไปนะตรงนี้เห็นไหมอันนี้ที่เป็นรูที่อากาศเข้าไปเนาะ
อ๋อคือตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ไหม ใช่แล้วก็นี่น้ำออกจากหลอดยาวจะเห็นว่า
น้ำหลอดยาวของพี่นิกเร็วกว่าของเพื่อนเยอะเลยค่ะใช่ค่ะ
จะเร็วกว่าใช่ไหมเห็นไหมอันเนี้ย มันก็สร้างความแตกต่างกันนิดหนึ่ง
เอออุ้ยอันนี้อยู่ขีดที่สองนี้ลงมาขีดที่สี่แล้ว เฮ้ยน่าแปลกมาก
นี่ขนาดให้เลือกก่อนนะครับ
<laughs> โอ้จริงๆด้วย แปลกมากๆเลยค่ะ
เสร็จแล้วเห็นไหมครับ ชนะ ก่อนอื่นนะครับเราต้องเข้าใจว่าการที่น้ำไหลออกจากขวดได้เป็นเพราะอากาศที่เข้าไปในขวดไปดันให้น้ำไหลออกมาจากขวดน้ำที่ไหลในหลอดที่ยาวกว่าจะมีแรงดันของน้ำมากกว่าน้ำจึงไหลได้เร็วกว่าในขวดหลอดสั้นสรุปว่าแรงดันที่ต่างกันทำให้น้ำไหลด้วยความเร็วที่ต่างกันครับ แล้วถ้าเกิดว่า นะครับหลอดอ้วน
หลอดอ้วน
แต่ว่าสั้นกว่ากับหลอดผอมแล้วก็ยาวกว่าล่ะครับอันนี้ก็ต้องมาแข่งกันหน่อยละ
ถ้าพี่นิกสงสัยอย่างนั้นฝากน้องๆไปทำการทดลองดีไหมคะ
Good idea ดีมากเลยครับนะน้องๆสงสัยนะครับก็สามารถที่ไปทำการทดลองที่บ้านลองดูนะครับ